ตกลงห้ำใส่เข่าบัดยามเต้ากันใส่ล้าน เกิดลมแดงพัดหมู่บ้าน สถานที่อาศัยแผ่นดินไหวทุกมุมเมืองเสียงตายวายวน โลกมันหมุนเป็นร้อยลาวตกถึงข้าวได้แตกเตือน เกิดเป็นสึนามิคืนเกิดล่างหมู่คน อีกอันหนึ่ง
เหตุการณ์เคยผ่านพ้น ในระหว่างปีกาย ฝนได้ตกลงมาหลายเกิดวุ่นวายประชาเสือง น้ำทั้งเหนือและไหลตอนท่วมกรุงเทพพระมหานครเลยเดือดร้อนกันเท่าทวง ฝนตกมาปานฟ้าปวง นายกเขาก็ปังเป่าพันน้ำสู่ทะเล บ่ได้มัวองเอนั่งอยู่นอนเฉยรัฐบาลเฮาเอ้ยให้ซอยคนชาวบ้าน เว้ามานานเลยโจไว้ไขนิทานให้เป็นเรื่อง พากันนั่งอยู่ถึงเที่ยงเสียงคนมาส่งเขา ในตอนเช้าสิส่งง่าย นี่นาง